สวัสดีค่ะ มีคนถามซินแสว่าซินแสคางแบบไหนที่เรียกว่าคางคนรวยนะคะ หรือคางแบบไหนที่เรียกว่ารวยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวซินแสจะให้ข้อสังเกตอยู่ 4 ข้อด้วยกันนะคะ ถ้าคางของคุณนะคะมีลักษณะตรงตามนี้แล้วก็คุณมีแนวโน้มนะคะในยามบั้นปลายนะคะ หรือช่วงอายุประมาณ 50 กว่าขึ้นไปเนี่ยมีแนวโน้มที่คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยหรือพบกับโอกาสดีๆทางชีวิตหรือตายไปไม่โดดเดี่ยวอย่างแน่นอนมีลูกหลานหรือคนดูแลล้อมหน้าล้อมหลังนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ การวิเคราะห์คางนะคะและการวิเคราะห์โหงวเฮ้งนั้นเราจะต้องวิเคราะห์ตามสัดส่วนความสมดุลของใบหน้านะคะ ภาษาจีนเราเรียกว่าสั้นฉายนะคะ ก็คือชะตาฟ้าชะตาคนชะตาดินนะคะ หรือส่วนฟ้าส่วนคนส่วนดินจะต้องสมดุลกันนะคะ ถ้าคุณมีส่วนฟ้าส่วนคนส่วนดินสมดุลกันคางคุณถือว่าผ่านแล้วนะคะ ส่วนฟ้าคือความสูงระหว่างหน้าผากจนถึงระหว่างคิ้วนะคะ แล้วก็บริเวณระหว่างคิ้วนะคะ จนถึงปลายจมูก แล้วก็ตำแหน่งของปลายจมูกจนถึงปลายคางค่ะ ถ้าตำแหน่งของ3ตำแหน่งส่วนฟ้าส่วนคนส่วนดินนะคะ ของคุณเนี่ยมีความยาวเท่ากันนะคะ แสดงว่าคางของคุณเนี่ยนะคะ ถือว่าโอเคละนะคะ ถือว่าสมดุลละ อันเนี้ยถือว่าน่าได้มาตรฐานมีความมงคลขั้นที่1เกิดขึ้นแล้วนะคะ ความยาวของคางที่ดีนะคะ หรือความสมดุลของคางที่ดีจะต้องสมดุลตรงบริเวณหน้าผากนะคะ ส่วนกลางนะคะ ตรงนี้เรียกว่าเหลินฉายนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของตีฉายเรียกว่าคางเนี่ยสามส่วนนี้ควรจะต้องมีความยาวที่สมดุลพอๆกันนะคะ ถ้าคุณได้ลักษณะสันฉายแบบนี้คุณผ่านความร่ำรวยหรือผ่านความสมดุลแล้ว1ค่ะ อันที่2ค่ะ ตำแหน่งของกรามคางที่ดีนะคะ เราไม่ได้วัดที่ความยาวหรือความสั้น ความยาวหรือความสั้นนะคะ เราตัดสินจากตำแหน่งของฟ้าคนดินที่เท่ากัน ถ้าคุณคางสั้นนั่นก็หมายความว่าส่วนของดินคุณสั้นกว่า3ตำแหน่งที่กล่าวมานะคะ ส่วนคางที่ยาวกว่า นั่นก็หมายความว่าตำแหน่งของดินยาวกว่าทั้งสองส่วนที่เราวัดนี่แหละนะคะ ที่จะตัดสินว่าใครคางสั้นใครคางยาวเวลาเราวิเคราะห์โหงวเฮ้งนะคะ และที่สำคัญนะคะ อีก2ตำแหน่งของโหงวเฮ้งคางที่บอกว่าคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ตรงนี้นะคะ หรือตำแหน่งภูเขารักยิ้มหรือตำแหน่งตรงเนื้อแก้มตรงนี้นะคะตำแหน่งตรงนี้นะคะ ที่อยู่ใต้แก้มที่เป็นซัวนะคะ ลักษณะอย่างนี้เรียกว่าซัวเนาะหรือภูเขานะคะ แต่ตำแหน่งที่อยู่ใต้ภูเขาตรงนี้คือตำแหน่งแก้มที่สำคัญ คนมีแก้มกรามคางมีเนื้อนะคะ คนมีแก้มแล้วกรามคางมีเนื้อโดยเฉพาะเนื้อตรงนี้นะคะ เนื้อตรงนี้ใครมีเนื้อตรงนี้เยอะๆนะคะ บ่งบอกว่าคุณจะมีถุงทรัพย์ในการเก็บเงินเยอะ และตำแหน่งบริเวณตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าโหวี่เก่งนะคะ หรือตำแหน่ง เกี่ยวข้องกับการติดต่อเจรจาและเกี่ยวข้องกับวังบริวารนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่มีแก้มบวกกับถุงแก้มตรงนี้เนื้อเต็มๆนะคะนั่นคือคุณภาพของวังบริวารและคุณภาพของกรามคางที่ดีด้วย ถ้าคุณมีตำแหน่งถุงแก้มที่สวยนะคะ ถุงแก้มมีเนื้อเต็มก็มีแนวโน้มค่ะที่คุณเข้าสู่ปัจฉิมวัยหรือวัยอายุ 50 ขึ้นไปเนี่ยนะคะ คุณมีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จโชคดี หรือเป็นคนแก่ที่ห้อมล้อมไปด้วยผู้คนไม่เดียวดายคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนหรือพูดจาแล้วนะคะ คนให้การยอมรับนะคะ นี่แหละค่ะ คือลักษณะของกรามคางที่ดีประการที่2นะคะ ประการที่3นะคะ กรามคางที่มีเนื้อนะคะ โดยเฉพาะบริเวณปลายคางเราเรียกว่าส่งตึงตีโกนะคะตำแหน่งของส่งตึงตีเกาะเนี่ยบ่งบอกถึงการอยู่อย่างเดียวดายหรือการอยู่อย่างมีคนรักมีคนห้อมล้อมนะคะตำแหน่งตรงนี้นะคะควรจะต้องมีเนื้อเยอะๆนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของคางจะต้องไม่คางแหลมนะคะ ถ้าใครที่คางมีเนื้อคางไม่แหลมคางตัดนะคะ หรือมีคางผ่าซีกนิดๆเนี่ยอันเนี้ยนะคะเป็นคางที่เป็นมงคลมีแนวโน้มจะหาเงินเก่งและเจรจาติดต่อค้าขายดี บวกกับมีคนคอยช่วยเหลืออยู่เสมอค่ะ และถ้าใครนะคะคางที่โค้งงอนๆหรือแบบคางที่ช้อนงอนๆมีลักษณะงอนแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าตีโกเฉียวงวงนะคะ ก็จะได้รับการสนับสนุนยิ่งแก่ยิ่งมั่งคั่ง ยิ่งแก่ยิ่งรวยนะคะ ดังนั้นเนี่ยลักษณะของกรามคางนะคะ ซินแสก็สรุปให้แล้วนะคะว่า1เลย ความยาวของฟ้าคนดินจะต้องสมดุล การวัดว่าคางยาวหรือคางสั้นก็ให้พิจารณาจากตำแหน่งฟ้าคนดินว่าคางเราเนี่ยนะคะตำแหน่งของคางหรือตำแหน่งของดินเนี่ยมันสั้นเกินไปไหมมันยาวเกินไปไหมเวลาเขาวัดกันแบบนี้นะคะ อันที่2ค่ะคุณภาพของถุงแก้มนะคะ หรือถุงซับเนี่ยมีไหมถ้ามีถุงแก้มถุงซับก็มีแนวโน้มที่เราจะหาเงินได้เก่งมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ อันที่3นะคะบริเวณปลายคางคางห้ามแหลมนะคะ คางที่มีเนื้อหรือคางตัดจัดว่าเป็นมงคลนะคะ หรือใครที่คางผาซีกอันนี้ก็ถือว่าดีหาเงินเก่งหมุนเงินคล่องนะคะ และอันที่3ค่ะ ใครที่คางช้อนนะคะ มีลักษณะคางคล้ายๆคางมะม่วงที่ช้อนนะคะลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าตีเกาะเฉียวงวงก็มีโอกาสนะคะ ได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์จากลูกหลาน หรือยามแก่ก็ยังทรงอิทธิพลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะกามคางที่ดี แต่สุดยอดของกามคางที่ดีนะคะ ท่านอย่าไปทำลายมันตอนที่ยังสาวๆอยู่หรือตอนที่มันเริ่มขึ้น นั่นก็คือเส้นอำนาจแห่งมังกรหรือเส้นฝ่าหลิงนะคะ ใครที่เส้นฝ่าหลิงลากยาวมาจนสุดปลายคางนะคะ แล้วก็ ตำแหน่งของปากและกรามคางสวย แบบนี้เราเรียกว่ากรามคางที่มีอำนาจวาสนาค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณจะดูว่ากรามคางของคุณนะคะ มีประสิทธิภาพหรือเปล่า ซินแสก็บอกเคล็ดลับไปอยู่ 4-5 จุดในการดู แต่จะตัดสินว่าคนคนนี้จะมีอำนาจหรือเปล่า ยิ่งแก่ยังมีพลังอยู่หรือเปล่า ให้ดูที่เส้นฝาหลิงด้วย ถ้าท่านมีครบแน่นอนนะคะ อันนี้ถือว่าท่านเนี่ยมีลักษณะโหงวเฮ้งที่ดีค่ะ และเส้นฝาหลิงตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดขึ้นบนใบหน้าใครนะคะ ตั้งแต่อายุ 35 45 55 ควรจะปล่อยไว้ให้ยาว นั่นหมายถึงบารมีของท่าน อย่าห่วงสวยจนไปทำลายเส้นฝาหลิงนะคะ ถ้าเส้นนี้ไม่ขึ้นแล้วนะคะ บ่งบอกไว้เลยค่ะว่ายามบั้นปลายลูกหลานของท่านอาจจะไม่ได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ อันนี้ซินแสก็พูดตามหลักการที่ได้ศึกษาวิชาโหงวเฮ้งมานะคะ ดังนั้นถ้าท่านมีเส้นฝาหลิงเกิดขึ้นนะคะ หรือเส้นร่องแก้มตรงนี้เกิดขึ้นช่วงอายุ 45 แล้วนะคะ หรือใกล้ 50 แล้ว ปล่อยยาวเลย ซินแสตอนนี้ 40 กว่าแล้วนะคะ ก็รอเส้นนี้ให้ยาวก็จะปล่อยเช่นกันค่ะ ดังนั้นการศึกษาคุณภาพของกรามคาง คางแบบไหนที่จะรวยก็ต้องดูทั้งลักษณะเนื้อคาง ลักษณะกรามคาง เส้นฝาหลิงและถุงแก้มด้วย เนี่ยแหละค่ะคือการสังเกตลักษณะกรามของคนรวยแบบง่ายๆ แล้วจะต้องไม่มีมลทินด้วยนะคะ บริเวณข้างแก้ม ห้ามมีไฝฝ้ากระจุดด่างดำ เส้นฝาหลิงห้ามมีไฝสะดุด เนี่ยแหละค่ะคือกรามคางของคนรวยและมีอำนาจอย่างแท้ทรู นี่คือการสังเกตอย่างง่ายๆนะคะ